ฮะ ฉันไม่ทันสังเกตเลยว่าขวดของฉันเล็กมาก แต่ฉันมีขวดที่ใหญ่กว่า ถูกใจสุดๆ ทีน่าของเธออะไรกันเนี่ย ส่วนของฉันคือขวดที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาของทุกคนเจ๋งไปเลย ฉันจะอิ่มจนถึงปีหน้า ฮะ คิมเธอโชคร้ายที่สุด รีบลองซะ ก็ได้ ถึงขวดจะเล็ก แต่ข้างในอาจจะอร่อยมากก็ได้นะ มันคือฮันนี่เจลลี่รสสกิทเทิลส์อืม อร่อยจังเลย สุดยอดมาก ฉันจะกินให้หมดไม่เหลือ มีตั้งหลายสี สีสันสดใส ทุกสีมีรสชาติที่แตกต่างกัน เอ้า เหลืออยู่ล่างขวดนิดเดียว ต้องออกมาด้วย โอ้ ลิ้นฉันติดอยู่ในขวดนะ เราต้องช่วยคิมกันแล้ว โอ้ ฉันมีไอเดีย ตัดลิ้นเธอแล้วกันคิม อะไร ไม่นะ เดี๋ยวฉันดึงออกมาเอง ได้แล้ว เอาออกได้โดยไม่ต้องใช้กรรไกร สุดยอด ถึงตาฉันแล้ว บีบฮันนี่เจลลี่รสสกิทเทิลออกมา ฉันมีมากกว่าคิมเบอร์รี่สิบเท่า ว้าว มันหวานและก็อร่อยมากๆเลย ฉันชอบ ฉันชอบกินสกิทเทิลส์มันคือขนมที่อร่อยที่สุด มีขนมมากมาย มีตั้งหลายสี นี่มันสุดยอด ยังเหลืออยู่ด้านล่าง ออกมาได้ยังไงเนี่ย นึกไม่ออกเลยอะต้องเปิดฝาก่อน โอ้ ได้แล้ว ไม่นะ มือฉันติดนะ เอาออกมาได้ยังไงเนี่ย อืม ไม่ต้องมองเลยทีน่า กินฮันนี่เจลลี่ของเธอซะ โอ้ จริงด้วย ได้เวลาบีบออกมาแล้ว เฮ้ย แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย มันยากมาก ฉันต้องการวิธีอื่น โอ้ มีความคิดแล้วล่ะ ฉันจะเอาหนังยางหลายๆเส้น จากนั้นหนังยางจะบีบขวดและลูกกวาดออกมา มันจะไหลออกมาเองโดยไม่ต้องใช้แรงบีบ แบบนี้ล่ะ ว้าว สกิทเทิลส์เริ่มออกมาแล้ว เจ๋งจัง ไม่ต้องพยายามบีบออกมาเอง นี่มันสุดยอดมาก อร่อยจัง โอ้ แค่นี้เองเหรอ ลูกกวาดอยู่ไหนอีกเนี่ย ยังมีขนมต้องมากมาย ฉันต้องกิน ใครรู้วิธีออกมาบ้าง ไม่รู้สิ เอาล่ะ ฉันจะใช้มีดสั้นตัดครึ่งขวดไปเลย แบบนี้แหละ เป็นไงเยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันสามารถเข้าถึงสกิทเทิลส์ที่เหลือได้แล้ว อยากให้ช่วยไหมล่ะ โอ้ใช่ ช่วยฉันด้วย ได้เลย เอานี่ไป ย่า ขวดเล็กกว่าต้องฟันมากกว่านี้ เรียบร้อย เย้ มือฉันหลุดแล้ว อิสระ ขอบคุณนะทีน่า ฉันรักเธอ ตอนนี้ไปสนุกกับลูกกวาดของเธอได้แล้ว มากินกัน ว้าว มีเยอะมากๆ วิเศษจังเลย นี่เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะ มันอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดหยุดกินไม่ได้แล้ว เฮ้ย หมดแล้วล่ะ โหอะไรกันเนี่ย เค้กของคิมเบอร์รี่ใหญ่มาก แต่ฉันมีก้อนเล็กที่สุดอะมันไม่พอหรอก แม้แต่ของที่น่ายังใหญ่กว่าฉันเลย ว้าว เป็นเค้กที่สวยมากๆ ฉันชอบสีชมพู และส่วนฉันมีเค้กที่ใหญ่ที่สุด มันต้องอย่างนี้สิ เป็นเค้กก้อนโตที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย เควนตินนายโชคดีน้อยที่สุด งั้นกินก่อน มันก็เล็กมากจริงๆ แต่ว่าอร่อยจัง ถึงมันจะน้อยมาก แต่ฉันก็ชอบนะ ตอนนี้ฉันจะขอพร ขอให้ได้ของอร่อยที่ใหญ่ที่สุด เป่าเทียนเลย โอ้ไม่นะ เค้กของฉัน เควนตินนายมันขี้แพ้ เค้กบินหนีไปแล้ว ตอนนี้ถึงตาฉัน ทีน่าขอลองเค้กของเธอได้ไหม แน่นอนว่าไม่ เค้กเป็นของฉันคนเดียว อย่ามารบกวนนะเควนติน ฉันจะขอพร อย่างน้อยก็สักคำ ไม่ ฉันอยากกินขนมเยอะๆตุ๊กตาหลายๆตัว ทีน่าตะกะจริงๆ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะจุดประทัดแทนเทียน มาดูกันว่าเธอจะเป่าประทัดได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ฉันต้องการรถสีชมพูเป่าเทียนได้แล้ว ฮะทำไมมันไม่ดับล่ะ เควนตินยังเป่าได้เลยแปลกจัง โอ้ ไม่นะ เค้กของฉัน มันระเบิดกระจายไปทั่วเลย ฮ่าฮ่าทีน่าเมื่อกี้แค่เราเล่นขำๆนะ อะไรอะถึงมันจะเล็กแต่ก็ยังอร่อยอยู่ดี สุดยอด อร่อยจังเลย ตาเธอแล้วคิมเบอร์รี่ ได้เลย เค้กของฉันสวยทุกด้านทุกมุม มันน่าเหลือเชื่อมาก ฉันไม่เคยเห็นอะไรน่ากินเท่านี้มาก่อน และมีเทียนใหญ่ยักษ์เหมือนกัน เอาล่ะได้เวลาลองเค้กกันแล้ว อืม อร่อยจังเลย นี่มันอร่อยมาก อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลยนะ สมบูรณ์แบบ เอ้า ทำไมเค้กหดลงล่ะ หยุดนะ มาหาฉัน นี่ฉันจะกิน โอ้ไม่นะ พวกหัวขโมยขโมยเค้กของฉันไป โอ้โทษที เราถูกจับได้แล้ว ฉันไม่อยากกินเค้กเหลือๆงั้นก็ไม่ต้องกิน ฉันไม่ให้หรอก อืม เจ๋งจังเลย มันคือวิปครีมกับสตรอเบอรี่ เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ส่วนฉันได้วิปครีมเล็กมากๆ สตรอเบอรี่ก็ลูกเล็กด้วย ส่วนฉันมีสตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และวิปครีมก็โตที่สุดด้วย ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว สุดยอด ทีน่าอย่าขี้แพ้ แล้วยังไงล่ะ ฉันได้กินก่อนนะ บีบวิปครีมใส่สตรอเบอรี่ เอาล่ะมาลองกัน อืม มันอร่อยมากๆเลย แต่ก็น้อยมาก หมดซะแล้วสิ และตอนนี้ก็ถึงตาฉัน มาลองกัน เริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถผสมสตรอเบอรี่กับวิปครีมเข้าด้วยกันได้ เริ่มจากบีบวิปครีมใส่ถ้วย และใส่ปากนิดหน่อย อืม อร่อยจังเลย ทีนี้เอาสตรอเบอรี่มาบีบใส่ในวิปครีม เยี่ยมมาก และจากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน ฉันจะทำครีมสตรอเบอรี่ อืม ดูสวยมากๆเลย สุดยอด และจากนั้นมาทำขนมปังปิ้งกัน ใส่ลงไปในเครื่อง ว้าว สุกแล้ว ต้องรับให้ได้ รับได้แล้ว ดีมาก เอาขนมปังใส่จาน แล้วทาด้วยวิปครีมสตรอเบอรี่ที่ฉันทำ ฉันอยากทำแซนด์วิชสูงเป็นพิเศษด้วยขนมปังหนึ่งร้อยชิ้น ทาครีมสตรอเบอรี่ทุกชั้น มันต้องวิเศษไปเลย น่ากินจัง เหมือนความฝันที่เป็นจริง เสร็จแล้วตอนนี้ เหลือแค่ต้องตกแต่งแซนด์วิชด้วยวิปครีมที่เหลือ ว้าว ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้ก็สามารถลองได้ แต่มันใหญ่มากอะโอ้ไม่นะ แซนด์วิชของฉัน มันกำลังตกใส่ฉันแล้ว ไม่นะ เฮ้ย ฉันรอดแล้ว แต่ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยครีมสตรอเบอรี่ ต้องสลัดออกให้หมด โอ้ข้ายังชั่ว อ๋อ เหลือขนมปังปิ้งกับครีมแค่ชิ้นเดียวเอง แต่ว่ามันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เควนตินถึงตานายแล้ว ในที่สุดขอคิดก่อนนะ โอ้ ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม เอาวิปครีมมาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วเสียบเข้าไปในสตรอเบอรี่ แล้วก็บีบบีบเข้าไป มันขยายใหญ่ โอ้ ใหญ่เกินไปแล้วโอ้โอ้ สตรอเบอรี่กระจายไปทั่วเลย แต่ตลกมากๆ สนุกจัง โอ้ เป็นฮับบ้าบับบ้าที่เล็กจังเลย ส่วนฉันมีลูกกวาดขนาดกลาง โอ้โห ว้าว นี่เป็นเจลลี่กับลูกกวาดมิ้นท์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เห็นมะ แล้วเธอได้อะไรกันเนี่ย เข้าใจแล้วนะว่ามันเล็กที่สุด แต่ว่าฉันได้เริ่มก่อนนะ อืม อร่อยจังเลย และยังเป่าลูกโป่งได้ด้วย เจ๋งอะโอ้ยก็งั้นงั้นแหละ งั้นฉันเป็นคนต่อไป ไปกันเลย หยุดนะ ให้ฉันเป็นคนต่อไปดีกว่า นะ โฮ้ย เออก็ได้ ฉันยอมให้เธอนะ ขอบคุณนะเคนนี่
Mmm, yummy.
งั้นก็ไปลองกันเลย ว้าว อร่อยจัง
Mmm, yummy.
โอ้ เย็นมากด้วย ดูเหมือนว่าฉันมีพลังวิเศษแบบใหม่อะลมหายใจน้ำแข็ง เจ๋งจังแต่ว่ามันเริ่มหนาวแล้ว รือเธอช่วยด้วย ฉันหนาว ขยับไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันทำเกินไป ขอโทษนะเพื่อนๆบะหมี่ชีสที่เล็กจิ๋วอะโอ้โห แอชลีย์โชคดีกว่า ใช่แล้ว และฉันก็ดีใจมากด้วย อะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยโชคลมทับ โอ้ เขาจะกินบะหมี่ไหมนะ อืม งั้นเธอเริ่มก่อนดีกว่า ได้เลย อืม กลิ่นหอมจังเลยอะวิธีการกินที่ถูกก็คือใช้ตะเกียบ อะไร ทำไมไม่มีเส้นออกมาเลย โอ๊ยพอกันที กินแบบนี้ก็ได้ อืม อร่อยจัง เออฉันไม่เป็นไรสาวๆ ฉันแค่ฝัน โอ้พระเจ้า นี่ไม่ใช่แค่ฝัน ฉันได้บะหมี่ถ้วยยักษ์ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ใจเย็นๆนะ ยังมีเวลาให้ตื่นเต้นอีกเยอะ ตอนนี้ถึงตาฉันกินแล้ว มาลองกัน โอ้โห ฉันไม่คิดมันจะอร่อยขนาดนี้ สุดยอดไปเลย เอาซอสมะเขือเทศไหมเพื่อน แบบนี้อร่อยกว่า อืม เส้นชีสมีรสชาติที่สุดยอดไปเลย ฉันไม่อยากทำให้มันเสียรสชาติ หมดแล้วเหรอ โอ้ยแล้วใครต่อ ถึงตาฉันแล้ว เย้
Mm-mm.
ไม่เอานะสาวๆ ฉันแค่ดีใจจนอยากเต้นนะ ทีนี้ก็มาสนุกกันต่อ เพิ่มซอสมะเขือเทศเยอะๆ ให้ได้มากที่สุด อืม นี่แหละความสุข ฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตลอด และก็ฉันไม่ได้มีแค่ส้อมธรรมดา แต่เป็นส้อมที่สามารถม้วนบะหมี่ได้เร็วสุดๆ สิ่งที่ต้องทำก็แค่อ้าปากกิน มือทั้งสองจะช่วยฉันเองฮะฉันมีความสุขจังเลย ฉันไม่เคยกินอะไรที่มีความสุขเท่านี้มาก่อน วิเศษไปเลย ฉันว่าเคนนี่เป็นบ้าไปแล้ว จริงด้วย หยุดได้แล้วนะ นี่มันวิเศษมาก โอ้ หมดแล้วเหรอ เราจังเลยฉันเพิ่งเริ่มเองนะ โอ้ย โอ้สาวๆพวกเธอตลกจังโทษทีนะฉันเพลินไปหน่อยอะ เออนั่นเป็นของฉันนี่เองเอามา โอ้ พวกเธอคงไม่ว่าฉันจะกินให้หมดนะ เด็กผู้ชายก็เป็นแบบนี้ ฮะโค้กน่ารักจังเลย ใช่แล้วมันทำมาจากเยลลี่เจ๋งจัง โอ้โห นี่มันน่าเหลือเชื่อไปเลยฉันโชคดีจริงๆ เออส่วนของฉันแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะมันเล็กมาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะ อืม สุดยอดไปเลย ฉันจะมีความสุขกับทุกคำที่กัด โอ้ใช่ นี่แอชลีย์ ของฉันนะ เออก็ได้ฉันยังมีโค้กขนาดกลางอยู่ และฉันสามารถทำทุกอย่างที่ฉันต้องการได้กับมัน ก็อย่างเช่นหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ หั่นต่อไปเรื่อยๆจนเป็นชิ้นเล็กๆ ฉันคิดได้เจ๋งและใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็มาลองกัน อืม อะไรกันเนี่ยฉันไม่เคยกินเยลลี่ที่มีรสชาติแบบนี้มาก่อนเลยมันอร่อยมากๆฉันชอบ นี่เคนนี่นายมาทำอะไรเนี่ย โอ้ยเข้าใจแล้ว โอ้ย นายก็กินไปแล้วไง อืม นี่มันวิเศษไปเลย เป็นเยลลี่ที่สุดยอดมากๆ ฉันอยากกินให้หมดให้หมดไปเลย เจ๋ง ในที่สุดฉันจะได้ลองแล้วซุปเปอร์เมกะโค้กของฉัน ก่อนอื่นก็มาลองชิ้นบน โอ้ใช่นี่มันน่าทึ่งมาก เอาล่ะเพื่อนๆได้เวลาเอาฉลากออกแล้ว ว้าว นี่มันตลกจังเลยเด้งดึงเด้งดึง และข้างในก็สุดยอด โค้กนี้มันใหญ่มากขนาดแก้วที่ใหญ่ที่สุดยังใส่ไม่ได้เลย โอ้ แต่ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ฉันจะละลายมันด้วยไดร์เป่าผม เออใช่ น่ากินจังเลย อยากลองเร็วๆแล้ว โอ้โห ฉันคิดว่ามันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม ทำกันต่อ พูดตรงๆนะ ฉันว่าเป็นเครื่องดื่มที่งดงามมาก เสร็จแล้ว ว้าว ทีนี้ก็ได้ลองสิ่งที่เราทำมา โอ้โห หนักจังเลย โอ้ใช่ นี่มันอร่อยกว่าเดิมจริงๆ ฉันคิดถูก เราก็อยากกินเหมือนกัน ใจเย็นก่อนทุกคนออกไป เฮ้ย ไม่ได้กินเลย โอ้โห เธอเจ๋งมากร็อกซี่ ดื่มรสเดียวหมด ก็มันน่าทึ่งมากนี่
Mm, yummy.
นี่อย่าแม้แต่จะฝันนะ อย่างเซ็งอะนี่เป็นลูกกวาดที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย ส่วนฉันมีลูกกวาดถุงขนาดกลาง และฉันก็มีความสุขมาก โอ้โห ฉันได้ถุงที่ใหญ่ที่สุดมา นี่มันสุดยอดไปเลย แอชลีย์เธอเริ่มก่อนนะเฮ้ยก็ได้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฮะ ดอกไม้จิ๋วของฉันชอบไหม เท่านี้ก็หมดแล้วอะโอ้ย โดนหัวฉันนะ เอาล่ะ ได้เวลาของดอกไม้ไฟที่แท้จริง อืม ดูสิ มันเจ๋งมากเลย ลูกกวาดป๊อปฉันชอบมาก อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าเททั้งถุงใส่ปากอะเอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อม ตอนนี้แหละ โอ้ ฉันคิดว่ามันมากเกินไปแล้ว โอ้ยไม่นะ ไม่เอาแบบนี้อ๋อรีบหลบแล้วทุกคน รีบหนี แม่จ๋า มันเยอะเกินไปแล้ว โอ้ย ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ไหม เมื่อกี้เดือดมากเลย อ๋อขอบคุณนะ อะไรกันเนี่ย นี่ให้ฉันเหรอ เจ๋งอะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วกล่องยักษ์ให้ใครเนี่ย นี่สิของขวัญ งั้นโคลอีเธอเริ่มก่อนนะ อืม ก็ได้ อ๋อฉันคิดเองเหรอว่าบะหมี่เป็นสีรุ้งเนี่ย แล้วพวกเธอได้อะไรอะ ฉันก็ได้บะหมี่สีรุ้งเหมือนกัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันไม่เคยเห็นบะหมี่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตอะ เจ๋งเลยเนาะ งั้นฉันเริ่มก่อน กินด้วยตะเกียบเล็กๆแบบนี้ อืม อร่อยจัง แต่รู้อะไรไหม กินด้วยมือดีกว่า กินได้เร็วกว่าเยอะเลย อืม สุดยอด อร่อยมากๆ โอ้โห ดูสิ จมูกฉันเหมือนตัวตลกเลย ผมก็ด้วย ตลกจัง ใช่แล้วเธอตลกมากๆ และสดใสด้วย อยากเห็นอะไรขำๆไหมล่ะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันก็ไม่ค่อยน่าประทับใจเลยอะ งั้นก็ถึงตาฉันลองบะหมี่แล้ว สีม่วงสุดยอด สีฟ้าก็เหมือนกัน สีเขียวก็ไม่เลว อืม ฉันยังไม่ลองสีส้มก็สีแดง โอ้ยอร่อยจังเลย โอ้ เราเอาเส้นมาทำงานศิลปะได้นี่ เจ๋งอะ ดอกแรกเสร็จแล้ว และดอกที่สอง ฉันคืออัจฉริยะจริงๆ สวยแล้วก็น่ากินมากๆ สาวๆ ฉันวาดดอกไม้ให้พวกเธอนะ ขอบคุณนะ งั้นฉันจะลองบะหมี่เหมือนกัน อืม นี่มันดีมากๆเลย แต่ละสีมีรสชาติที่แตกต่างกัน ตัดสินใจไม่ออกว่าชอบสีไหนมากที่สุดนะ ยำยำยำโอ้ย กินได้ตลอดชีวิตเลยอะ แต่ว่ามันเยอะเกินไปอะฉันทำไม่เสร็จแน่ โอ้ไอเดีย สวัสดีค่ะคุณย่า อยากกินบะหมี่ด้วยกันไหมอะหนูกินไม่หมดเลย โอ้หลานย่า ไงจ๊ะ เดี๋ยวนะ ย่ามีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอาล่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว นี่คือของขวัญแสนพิเศษให้หลาน อ๋อขอบคุณค่ะคุณย่า รักษาสุขภาพจะหลานรัก สวยจังเลย พวกเธอดูสิ ยินดีด้วยนะ ฉันชอบเยลลี่ลูกตามากๆแต่ได้แค่อันเดียวเองอะ ฉันก็ได้อันเดียวเหมือนกันแต่ว่าขนาดค่อนข้างถูกใจอะ โอ้โห ใช่แล้วฉันฝันถึงสิ่งนี้มาตลอดเลย นี่มันใหญ่มากๆเควนตินอย่าแตะต้องนะ งั้นฉันเริ่มเอง อืมกลิ่นหอมจังเลย และมีไส้สตรอเบอรี่ด้วย สุดยอด น่าเสียดายที่มันหมดเร็วมากอะ แต่ว่าฉันสามารถเพิ่มน้ำเชื่อมได้อีกนะ ใช่แล้วฉันนี่ฉลาดจริงๆ แต่ว่าน้ำเชื่อมหายไปไหนหมดล่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว มีหัวขโมยและมันคือเควนติน อะไรอะฉันถูกจับได้แล้ว โทษทีนะแต่ฉันหิวจริงๆอะ ในที่สุดก็ได้ลองเยลลี่แล้ว ฮะลูกกลมๆเจ๋งเอ้ยไม่นะหยุดกลับมา ตรวจพบวัตถุต้องสงสัย อ๋อลูกตาใครเนี่ย เฮ้ยยะ รับได้แล้วในที่สุดกลับมาหาฉันแล้วเพื่อน โอ้ใช่พวกเธอพูดถูก ไส้อร่อยมากๆเลย ฉันอยากให้มันไม่มีวันหมด อืมเจ๋ง โคลอี้รอแล้วอยู่ละลองได้แล้ว ได้เลย ในที่สุด นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกัดไม่ได้อะ ทำไมล่ะ อืม แล้วถ้าใช้ไม้ตีล่ะ และก็ตุ้ม โอ๊ยแม่จ๋า เออ ฉันไม่เป็นไร อย่าลิ้นลูกตาก็ด้วย แต่ว่า งั้นใช้ไดนาไมต์แล้วกัน เป่ายิงฉุบ โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วยหลบแล้ว อ๋อ ดูเหมือนว่า มันจะระเบิดแรงเกินไป เธอมีชีวิตอยู่ไหมอะเธอไม่เป็นไรโอ้โห อะไรกันเนี่ยกินด้วยกันสิมีเยอะมากเลย อร่อยมาก นี่พวกเธอทำไมไม่ขอกันบ้างล่ะ ให้ตายเถอะน่าจะแบ่งกันบ้าง อะไรกันเนี่ย สิ่งที่ฉันได้ก็คือมันฝรั่งทอดยักษ์และเผ็ดสุดๆแม่แม่แม่จ๋า ฮึค่อยยังชั่ว ฉันดีใจมากที่ได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้ กินให้อร่อยนะเควนติน งั้นก็ฉันจะเริ่มก่อน ฉันคิดว่าชิ้นเล็กๆแบบนี้ไม่เผ็ดหรอก อืม ก็ใช่นะ กินหมดแล้ว ไม่เป็นไรด้วย อืม โอ้ไม่นะ ฉันไม่ควรด่วนสรุปกันไป น่าสงสารอดทนไว้ เอ้ย เอาล่ะ เธอคือรายต่อไป โชคดีนะ ฉันไม่อยากกินมันฝรั่งทอดนี่เลยจริงๆอะ แม่จ๋าทำยังไงดีกลัว อืม ทำไมไม่ใครบอกมันอร่อยมากอะ ต้องอย่างนี้สิ วิเศษไปเลย อยากกินมากกว่านี้ อืม สุดยอด โอ้ แต่ว่ามันเริ่มจะเผ็ดแล้ว อา ต้องรีบช่วยเธอ โอ้ เรามีน้ำ เฮ้ย ขอบคุณมากนะเควนติน รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่นายเป็นคนต่อไป โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่ โอ้ฉันจะล้ม น่าสงสารเควนตินจังเธอเป็นไงบ้างอะ ทำไงดีเขาแบนไปแล้ว เร็วเข้ากลับมา โอ้ยขอบคุณนะโคลอี้เธอคือเพื่อนแท้ โอ้ยไม่ฉันต้องกินกระป๋องยักษ์นี่จริงๆเหรอเนี่ย นี่แค่แผ่นเดียวนะ มันยังใหญ่ขนาดนี้ เอาล่ะต้องรีบทำให้จบเร็วๆ สิ่งที่สำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมันจะเริ่มแล้ว โอ้ ทำยังไงดี น่าสงสารจังแต่ว่าเราสามารถเป็นมาร์ชเมลโล่ได้ โอ้เธอพูดถูกแล้ว เควนตินนายสุดยอดมาก อืม อร่อยจังเลย ดีใจด้วยนะแต่ฉันก็นานกว่านี้ไม่ไหวแล้ว อ๋อ จริงด้วยแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเป็นการอาบน้ำที่เย็นและสดชื่นจริงๆ เฮ้ยขอบคุณนะสาวๆฉันไม่เป็นไรแล้ว อยากกินมัชเมลโล่ไหมโอ้แน่นอน วิเศษไปเลย